อืมอืมอืม ต้องขอยาก่อนนะฟังเด็ด อืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อ้ายเจ็บปากอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็กดด้วยเดี๋ยวมาทำคลิปใหม่มาไม่ทัน อันนี้อยู่กับผมเกมเอ่อแรปเตอร์ออนไลน์ ครับ ผมไม่ได้เล่นนะคุณผู้ชมดูผมเล่นเอง ตอนนี้ผมเลเวลร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วครับ ทุกคนปืนนี้เลเวลร้อยหนึ่งครับ ปืนนี้ หัวนี้เลเวลร้อย ร้อยยี่สิบครับ ส่วนในนี้ตัวนี้ร้อยแปดสิบครับ ผีเสื้อนี่เลเวลเจ็ดสิบครับ ปืนนี้ผมได้ทุกอันแล้วนะครับ มันมียี่สิบปืนครับ คุณผู้ชม นี่คือปืนพกครับ และนี่คือปืนช็อตครับเนี่ยมันมันมันเป็นระยะใกล้นะครับ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ ปืนพกหรือปืนลูกโม่ผมไม่รู้ น่าจะเป็น แต่ผมชอบเรียกมันว่าปืนพกระดับสอง อ่ะก็เรียกงั้นแหละ แล้วก็ใจ ปืนรัวอันนี้มันเป็นลูกลูกกวาดหรือเปล่ามันหรือปืนของเล่นเหรอ แต่ว่ามันเป็นอยู่ในโหมดปืนรัวนะครับ ที่หน้าไม้ เอ เค อืม ปืนไข่เหรอ ใช่ใช่ใช่ปืนยิงไข่ครับ ไข่ไก่ลูกซอง อะไรอ่ะ ปืนอะไร ปืนรวมชนิดหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ โอ้ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ ถ้าใครจำชื่อได้ก็บอกนะ นี่ปืนตะปู มันแปลกจังวะ มันมีแต่เนี้ยมันเป็นปืนแบบ ยิงออกเป็น มันเป็นกระสุนน่าจะเสียง มันเป็นกระสุนปืนธรรมดาแต่มันเป็นปืนรัวนั่นแหละไม่ใช่ปืนตะปูหรอกมันคือปืนรัวครับ เลเซอร์ เลเซอร์บ้านเลเซอร์บ้านไหนมันยิงออกเป็นหมวยหมวยสีฟ้า ลูกซองอันที่สองผมเรียก แต่มันเป็นลูกซองอันที่สองหรือเปล่าผมไม่รู้แต่มันเท่มันเลเวลสามสิบนะ ปืนกลนี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ อันนี้เกตลิง ปืนที่สิบหกสไนสิบเจ็ด โอ้ ปืนที่สิบเอ็ด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับ อันที่สิบเก้าก็ปืน อาร์ พี จี แบบนี้ครับ อันที่ยี่สิบก็คือปืนนี้ครับ อาร์ พี จี อันนี้ อาร์ พี จี นี่เท่อยู่นะผมว่า เกมนี้มันเก่าแล้ว แต่ผมก็ยังเล่น ซึ่งเก่าแล้วไงมีคนเล่นเยอะด้วย เก่าแล้วไงยังมีคนเล่นอยู่ ลืมครับมีโฆษณาด้วยนะ โอเคโฆษณาหมดแล้ว หมดวาระของโฆษณาแล้ว ถ้าคุณผู้ชมมันกดมาขนาดเดียว ถ้าคุณผู้ชมเจอปุ่มสองปุ่ม คุณผู้ชมห้ามกดอันนี้เลยเด็ดขาดห้ามกดอันนี้นะครับ มันเป็นแต่ถ้ากดอันนี้นี่คือได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมกดอันนั้น มันจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปครับ เลือกห้องครับ มีอยู่สองห้อง หรือว่าจะเปิดอันนี้ก็ได้ครับ เปิดโหมดห้อง เปิดโหมดออนไลน์เว้ย จริง นี่ อันนี้ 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 เปิดโหมดออนไลน์ เมื่อแล้วก็มีหลายๆห้องให้ผมเลือก กดกลับก็กดที่เดิม ผมเลือกห้อง ห้องนี้ก็เลยห้องแรกเลย กดไปก็รอครับ พอรอเสร็จปุ๊บมันก็มาแล้วครับ ตัวเกม ผมชื่อว่ากบยาง เอ๊ะ กบยางอุ๊ย ว้าว เปลี่ยนสีดีกว่า เปลี่ยนสีของชื่อเราได้ครับ แล้วเปลี่ยนการเล็งด้วยครับ ผมว่าชื่อสีแดง สไปโนซอรัสงั้นหรือ ชิงกเวลครับโอ้ยอ่ะ กำลัง เฮ้ยเฮ้ยผมยิง ปุ่มยิงคือรูปต่อยครับ ปุ่ม ปุ่มคำรามคือรูปไดโนเสาร์ร้องครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเจอกับสไปโนซอรัส ไม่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  ยิงนะโอ้ยไม่โดนยิงวืด ลงเอามันขึ้นมา มันขี้โกงอยู่ในน้ำขี้โกง อยู่ในน้ำเราจะมีโอกาสที่ยิงไม่โดนมากเลย อุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ ไม่ไม่ไม่ขอร้องขอร้องเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยอ่า เออเพื่อนรอไปแล้วอย่าเอามาลงน้ำดิเดี๋ยวเราจะยิงไม่ได้ เพื่อนไปไหน แล้วจุดที่มันติดบั๊กได้แล้ว เพื่อนเอามาฉันจะเอาให้มันติดบั๊ก ไอ้สองตัวนี้นี่ มันเดินชนกัน เอาเปลี่ยนด่านอีกเจ้าของแมป กำลังมันๆเลยมีตัวอะไรมีตัวอะไร เจ้าของแมปเปลี่ยนด่านผมไม่ได้เปลี่ยนผมเพราะผมไม่ใช่เจ้าของแมปเจ้าของแมปเท่านั้นที่จะเปลี่ยนด่านซึ่งเจ้าของแมปคือใคร ตัวนี้เหรอ โอ้ ผมไม่ถนัดมันนะ เพราะผมยิงใช่ไหมผมต้องยิงใกล้อะไม่ต้องยิงใกล้แบบนี้ผมไม่ถนัดแบบยิงไกลๆแบบนี้นั่น นั่นหัวมันหลุดแล้ว มันจำได้ว่ามันมีสองตัว มีอีกตัวหนึ่งเว้ย พีสามสิบห้า จะเลเวลร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบแปดไหมเนี่ย กบยาง หรือว่ายางกบ อืม ตั้งชื่อด้วยนะนี่คือปืนที่ผมพูดถึง หลายปืนแล้วนี่คือ นี่คือ jetpack ทำให้เรากระโดดสูงขึ้น ถ้าคุณผู้ชมอยากเก็บ jetpack ก็เดินชน jetpack ให้หัวโนไปเลย แค่นั้นแหละคือการเก็บ jetpack ที่ <laughs> วิเศษ เดี๋ยวมัน bug เหรออืม มันเดินเองอะ คำรามไม่ได้เสียงคำรามเพราะผมปิดเสียงไว้ใส่เพลง นะครับ ผมปิดเสียงไว้ใส่เพลงนะโอ้ย มันเดิน ผมปิดเสียงไว้ใส่เพลง เหมือนมันคลิปที่นั่นอะ วันนี้เหรอวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้เหรอวันเสาร์ เออ หายไปนี่ สี่หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้อะแต่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดออกหรือตายไม่รู้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วตั้งชื่อโชคดีของเกมนี้สามารถตั้งชื่อภาษาไทยได้ครับว้าวว้าว ภาษาไทยภาษาไทยคุณสามารถตั้งชื่อภาษาไทยได้ อ๋อเพื่อนร้อยหกสิบเอ็ดเหรอเราร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วล่ะเพื่อน อู้ร้อย อันนี้ดูกับดูโฆษณาครับมันโอ้โหนายขังเพื่อนเลยเหรอ สิบเก้า เปิดดิฉันจะออกไป เฮ้ยเดี๋ยวฉันเปิดให้เดี๋ยวฉันเปิดให้ฉันเป็นคนดี อ้าฮ่าฮ่าปิดไม่ทันหนูยิงเพื่อนก่อนนะ โอ้หิว หิวหลอดอาหารคุณผู้ชมยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าหลอดอาหารอยู่ไหน ชึบ ตรงนี้ตรงนี้ผมวาดไม่ได้ครับมันติดฝา ฝาโทรศัพท์ครับ ผมใส่ปกโทรศัพท์นี่หลอดอาหาร อันนี้หอยหีบครับรอเรือ อ ดอ ลออ หอ อา โอ หออาลอหาร หออา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นรอไม่มีสระอาดิ พวกนายยืนนิ่งทำไมฉันแค่ใส่ชื่อ นายจะยืนนิ่งตามฉันดิ พวกแกไม่คงได้ยินรถไอ้ได้ยินล็อก ว้ายมีทั้งนู่นมีทั้งนี่ไอ้พวกสัตว์ประหลาด ไอ้พวกไดโนเสาร์ปีศาจเอเลี่ยนพวกนี้นี่มีเยอะเกินไปหรือเปล่าโอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้เจ็บอุ้ยแรงปืนตัวเองแรง เฮ้ย ตรงนี้แหละจุดติดบั๊กของมันมันไม่สามารถเข้ามาหาเราได้แต่ว่า เราก็ไม่สามารถยิงมันได้ แล้วเนื่องจากเราจะต้อง น่าน่าน่า โอ้ โอ้หน้าไม้เหรอเก็บปืนได้แล้วไม่มีการเปลี่ยนปืนต้องตายเฮ้ยไม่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  ผมไม่อยากตายออกไปไม่อยากตายผมไม่อยากตายแกไม่อยากตาย ลงมาในน้ำมาลงมาในน้ำมันเล่นน้ำกัน อย่า อย่า มันแรงมันเก่งเพื่อนช่วยหน่อย อย่าอย่าเขาไม่มีทางให้แกฆ่าได้หรอกตราบใดที่ข้ายังยิ่ง เก่ง เก่งเก่ง